ไม่มั่นใจ มีหนึ่งเคล็ดลับที่คุณเอาไปทำแล้วคุณสามารถที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณได้เลยนะคะ วันนี้แค่คุณกลัวอะไร คุณคิดเกมขึ้นมาให้กับตัวเอง อย่างเช่นวันนี้คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กลัวการไลฟ์สด กลัวการออกหน้ากล้อง คุณแค่คิดว่าการไลฟ์สดหรือว่าการออกหน้ากล้องนั้นเป็นเกมชนิดหนึ่ง ถ้าคุณทำคุณเล่นได้คุณจะชนะ ลองทำดูนะคะ ถ้ารู้สึกว่าการออกหน้ากล้องเป็นการเล่นเกม พอคุณออกหน้ากล้องบ่อยๆ คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชนะนะคะ นี่แหละมันเลยทำให้ใครหลายๆคนนะคะ เขาออกหน้ากล้องได้บ่อยๆ ในทุกๆวันในทุกๆครั้งนะคะ มันเป็นเพราะว่าการที่เราสร้างเกมขึ้นมา มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและภาคภูมิใจในตัวเองที่ฉันเป็นผู้ชนะในการลงมือทำสิ่งที่ฉันกลัวนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ